แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม พบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดอีกแล้วครับผมพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมพี่น้อง มื้อนี้กะได้เป็นเมนูตำซั่วขนมจีนครับผม แล้วกะมีหนวดหมึกครับผม มีตัวไหมครับผม หรือว่าดักแด้นะครับผม แล้วกะแคบหมูกรอบๆครับผม กับได้ผักได้บักเขือน้อยนึงครับผม อันนี้ก็เป็นตำขนมเส้นใส่หน่อไม้พี่น้องนะครับผม เมนูแซ่บๆครับผมนี่ โรยหน้ามาด้วยเม็ดกระถินกับสะตอพี่น้องนะครับผม มาครับผมพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายให้มันเสียเวลานะครับผม สำหรับช่างกวางก็แซ่บอย่างเดียวครับผมพี่น้องนะครับผม พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับผม กะส่งซิกเข้ามาหากันได้เด้อครับผม หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาหากันคือเก่านะครับผม มาพี่น้องครับผม มาแซ่บๆกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผม มาพี่น้อง คำแรกแหกหมานคือเก่าครับผมพี่น้อง อุ้ย หนวดปลาหมึกก็งามงามพี่น้องนี่ หนวดปลาหมึกหนวดใหญ่ๆครับผมนี่ โอ้ย หนวดหมึกสะออนครับผม นี่สะออนคัก หนวดหมึกใหญ่ๆนะครับผม มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายครับผม คำแรกแหกหมานคือเก่าพี่น้อง นี่ โอ้ย ตำขนมเส้น โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บแฮงครับผม มาพี่น้อง คำแรกแหกหมานนำกันครับผม อื้อหือ อื้อหือ แซ่บสะใจคือเก่าพี่น้อง พี่น้อง อื้อหือ หนวดปลาหมึกพี่น้อง อื้อหือ หนวดเด้งๆ อื้อหือ ดักแด้พี่น้อง อื้อหือ นี่พี่น้อง โอ้ย แซ่บๆนำกันครับ เบิ่งพี่น้อง หนวดปลาหมึก บักยาวหนึ่งพี่น้อง เผ็ดจี๊ดจ๊าดได้ใจมากพี่น้อง อ๋อ เม็ดกระถิน <coughs> โอ้ยพี่น้อง ลงผิดฮูพี่น้องเอ้ย มา ลุยคือเก่าครับผม ยุงมาโหลดตัวใหม่พี่น้อง หวาน ถ้าพี่น้องเขามาเห็นคลิปนี้ยามกลางคืนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผมพี่น้องนะครับผม กับเมนูแซ่บๆนะครับผม เผ็ดแซ่บสะเดิดอีหลีพี่น้อง พี่น้อง หนวดปลาหมึกยาวๆครับผม โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง <coughs> โอ้ย เผ็ดมากๆ พี่น้อง นี่ครับผม <coughs> ตำบักหุ่งขาดบ่ได้ <coughs> บักกอกพี่น้อง ของแซ่บ เผ็ดสุดๆ ไปเลยพี่น้องมื้อนี้ อิ่มแล้วครับผมพี่น้อง <coughs> ครับผม ก็ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บสะเดิดคือเก่านะครับผม จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับผม สำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บสะเดิดก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ